ซึ่งเราไม่ได้แบบมี strategy อะไรในการที่จะทำคลิปขนาดนั้น เราก็แค่เป็นตัวเราเอง ในการแบบ thank you คือเราจะ thank you คนอยู่แล้วในในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะภาษาไทยที่พูดไทยหรือภาษาอังกฤษเราก็จะเป็นคนที่ติดนิสัยชอบขอบคุณ thank you คุณเจกี้อย่างเงี้ย thank you คุณเจกี้อย่างเงี้ยคงเป็นเรื่องของความพยายามของเขาที่แบบว่ามีความพยายามอย่างต่อเนื่องอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไปเผลอเปิดใจ เผลอ
เป็นสาวที่โด่งดังมากๆในโลกโซเชียล เจ้าของวลีฮิตติดปาก Thank you กเจกี
Today very nice day. Thank you คุณเจกี้ Uncle Chris. Thank you คุณเจกี้ So nice. I'm home. Thank you คุณเจกี้ Please ไปนั่งสระว่ายน้ำกันค่ะ
ได้ค่ะ
คุณเจกี้ตามมานะ Thank you คุณเจกี้อู้ไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่าค่ะคุณเจกี้ Yes Stylist เตรียมชุดให้แล้วค่ะอู้วันนี้ใส่ชาแนลดีไหมคะคุณเจกี้ Yes, thank you. Thank you คุณเจกี้ Thank you คุณเจกี้ Yes. Can I have my phone? Thank you คุณเจกี้ Yes. Today is a bit hot. Thank you คุณเจกี้ I'm home.
เธอคนนี้คือน้องออนสมฤทัย ภรรยาสาวสวยของหมอสองแพทย์ศัลยกรรมชื่อดัง คุยกับจันประเดิมเทปแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ขอแจกความสดใส พาทุกคนไปทำความรู้จักกับเธอคนนี้กันนะคะ อะไรที่ทำให้เธอโด่งดังได้ขนาดนี้ ดังถึงขั้นซูเปอร์สตาร์อย่างแบมแบมกันพิมุก หรือแบมแบมก็อตเซเว่น ลิซ่าลาลิสา หรือลิซ่าแบ็คพิงค์ ต้องเอาคำว่า Thank you กเจกี มาพูดตาม เราไปพูดคุยกับน้องออนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ออนสมฤทัยนะคะ เป็น เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว <laughs> เป็นอะไรดีอะการทำงานของออนอะจะเป็นเกี่ยวกับ Luxury อะค่ะ ก็คือขายสินค้าแบรนด์เนมที่ชื่อว่า Perrin Porter ทำแบรนด์เนมค่ะ ซื้อขายฝากขายสินค้าแบรนด์เนม Perrin Porter ที่มีหน้าร้านตั้งอยู่ที่ All Season Place ถนนวิทยุค่ะ ช่วงนั้นเปิดร้านใหม่แล้วเราก็ว่าง <laughs> แล้วก็แบบเหมือนแบบว่าถ้าต้องทำคอนเทนต์อยู่แล้วใช่การที่แบบทำธุรกิจสมัยเนี้ยมันก็ต้องมีการทำคอนเทนต์เราก็เลยแบบว่าเออมาทำอะไรที่แบบสนุกสนุกคือไม่ได้คิดอะไรเยอะอะค่ะมันก็แค่ทำณวินาทีนั้นเลยว่าอ่ะถือกล้องให้หน่อยอ่ะเริ่มจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม แล้วมันก็ดังอยู่ๆก็ดังขึ้นมา
ใช่ อยู่ก็งงเหมือนกันค่ะ
คลิปไหนที่อยู่ๆแบบปึ้งดังขึ้นมาคลิปแรกเลย
เป็นคลิปแรกคลิปนั้นตอนตอนเนี้ยคือหกสิบล้านวิว
โอ
ใช่ใน TikTok อย่างเดียวค่ะ
้ อ่า
อันนั้นก็จะเป็นเหมือนแบบว่า this one this one this one อะไรแบบเนี้ยค่ะ Beautiful bag this one and I take this one too. Wow, nice color. Too cheap. This one too. Ah, for winter trip, this one too. You have more? That way? Okay. Ah, Easter! I take this one too. Rabbit! This one too. Thank you. I take this one. Thank you. Thank you. ลูกค้าเราอ่ะมีทั้งไทยและต่างชาติ มันเริ่มมาจากที่ลูกค้าเราอ่ะเป็นชาวต่างชาติแล้วมาแบบ can you see this one อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็คุยกับเขาเราก็รู้สึกว่าอืมจริตมันเข้ากันกับเรานะอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าคนนั้นอะแล้วเขาก็แบบอืม beautiful อะไรอย่างเงี้ยก็ลองแล้วก็ให้ลองให้สะพายอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอู้ beautiful พอลูกค้าออกไปปุ๊บถือกล้องให้หน่อยปุ๊บแต่งเลย this one this one อะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นเลยค่ะว้าวแบบเลื่อนปุ๊บล้านเลื่อนปุ๊บล้านเลื่อนปุ๊บล้านอะไรแบบเร็วๆอย่างนั้นเลยอะค่ะ
อ่านคอมเมนต์ป่ะได้อ่านคอมเมนต์
ใช่ อ่านค่ะ
เขาว่ายังไงกันป่ะ
เขาก็บอกว่าแบบตอนแรกเราก็กลัวว่าแบบอืมคนไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบคนอะไรช็อปเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเผอิญว่าเขาก็ไปดูว่าอ๋อมันเป็นของร้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เขาก็แบบ
อืม
make sense ว่าเออเล่นได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คอมเมนต์ก็มาตอนแรกเราก็กลัว ว่าแบบ เราก็มีแอบคิดว่าแบบเออมันจะเป็นยังไงนะเขาจะ get ไหมอะไรเงี้ยสรุปเขาก็แบบบอกว่า humble แบบคือ thank you อะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ได้แบบมี strategy อะไรในการที่จะทำคลิปขนาดนั้นเราก็แค่เป็นตัวเราเองในการแบบ thank you คือเราจะ thank you คนอยู่แล้วในในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะภาษาไทยที่พูดไทยหรือภาษาอังกฤษเราก็จะเป็นคนที่ติดนิสัยชอบขอบคุณอะไรเงี้ยค่ะ
อืม character มันดูเหมือนแบบเป็นเจ้าหญิงนะคะใช่ไหม
ไม่รู้พี่ลองวิเคราะห์
เออพี่ว่ามันดูแบบดูเป็นเจ้าหญิงดูแบบสวยงามทุกอย่างบนโลกใบนี้คือสวยงามไปหมดเลย
ก็อาจจะเป็นลุคที่ออกมาที่หลายๆคนมองมองเราแต่ว่าเราก็แบบไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้ประดิษฐ์อะไรอะค่ะเป็นธรรมชาติเราเลยใช่
อืม อืม
ไม่ได้คาดหวังเลยค่ะใช่
หลังจากนั้นมันจะกดดันขึ้นไหมคะจากการทำคลิปต่อๆไป
ไม่เลยสนุกกว่าเดิมสังเกตคลิปอันนั้นหกสิบล้านวิวตอนนี้มีแบบแปดสิบหกล้านวิวอีกสองคลิปใช่
Thank you, Convene. Nice to see you again. Okay, this one can, so I buy this. Convene, this one as well. This one, this one. Oh my god, this one, this one. So I take all here. Lady Dior. You think can fit my phone? Yes, I think of course can fit my phone and my crybaby. This one is the largest bag I have, okay? Yes, I love this one. So cheap. Okay, can fit. I love it. Okay, I take this one. Okay, this one. Thank you. Okay, I take all, all here in your store. Okay, today you can close. Thank you, Convene.
เราเรารู้สึกว่าเรายิ่งสนุกไปอีกอะรู้สึกขอบคุณมากเลยที่แบบว่าคนดูแล้วเข้าใจแล้วก็สนุกไปกับเราอีกเราก็เลยรู้สึกว่าอยากสนุกกับไปด้วยกับเขาเราผูกพันกับคอมเมนต์ด้วยนะ
เออ
เออแบบคอมเมนต์ตลกมากที่ลองไปอ่านคอมเมนต์อะคอมเมนต์จะตลกเช่นบอกว่าเมื่อคุณรวยแต่คุณไม่มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เล่นกันสองคนกับคุณน้อยกับคุณเจกี้แล้วก็แบบว่ามาคอมเมนต์ก็จะมาตอบข้างล่างอีกว่าชอบคอมเมนต์นี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันตลกอ่ะตลกทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็จะมีภาษาอื่นที่เราไม่เข้าใจอีกเช่นภาษาอาหรับิกหรือภาษาแบบ จำไม่ได้ว่าภาษาอะไรอะแต่ว่ามันเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษแต่ว่าไม่ได้อ่านเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะ คือบอดี้การ์ดอะเขาชื่อเต้
อ่า
คือจริงๆต้องบอกว่าบอดี้การ์ดอะค่ะคือเรารู้จักกันไม่ได้แบบออนต้องมีบอดี้การ์ดอะไรเงี้ยคือไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นแต่ว่าคือบังเอิญทำร้านแบรนด์เนมแล้วมันมีอีเวนท์ที่ต้องแบบมีบอดี้การ์ดอะไรเงี้ยค่ะเราก็ได้รู้จักกันแล้วก็
อืม
แบบมันต้องมีการ์ดคอยดูสินค้าอะไรเงี้ยค่ะที่แบบว่ามีคนเข้ามาเยอะๆเราก็ได้รู้จักกันแล้วก็รู้จักกันมายาวเลยใช่ แล้วก็บริการดเขาชื่อเต้
อืม
แล้วเราก็แบบ คุณเต้มันตอเต่าอ่ะมันแบบมันมันคุณเต้อย่างเงี้ยเขาใจะ feel ไหมมันแบบมันห้วนอ่ะเราก็เลยแบบ
อ่าอ่า
เดี๋ยวออนแต่งให้นะคะจังหวะนี้เลยแบบ feel แบบว่าคิดแป๊บเดียวเดี๋ยวออนแต่งให้นะคะเต้เททอทหารตัวทีเทเทกี้อะไรแค่นั้นเลยค่ะเหมือนอันนี่พิงกี้อะไร
อืม
feel นั้นอะ
อืม
ก็เทกี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วก็กลายเป็นคำฮิตไปเลย
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันฝรั่งบอกว่ามันเหมือนกับเคนเทอร์กี้อะค่ะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนไก่
ซึ่งเราก็เรียกเขาไปแบบนี้เรื่อยๆในทุกๆคลิป
<laughs> ใช่ค่ะ
Thank you, Kateki. Thank you, Kateki.
แต่ก่อนลิซ่ามีแบมแบมก่อนนะ
อ่าใช่
อันนั้นน่ะเหตุการณ์มันเกิดที่ Rolling Loud งาน Rolling Loud ที่เขาเพิ่งจัดไปที่พัทยาที่พี่เมย์จัดไป เป็นแบบว่าการรวมของศิลปินแรปเปอร์เออเป็นครั้งแรกของเรา
อ่า
เราก็ได้ไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นโซน วี ไอ พี ที่แบบว่าจะมีแบบเซเลบหรือดาราที่เป็นนักร้องที่ขึ้นเวทีอะมา เราก็แบบฮ่าแบมแบมข้างๆอะไรเงี้ย พี่ๆที่โต๊ะก็บอกว่าแบมแบมอะไรเงี้ย ให้แบมแบมมาไหมมาค่ะมาค่ะอยากถ่ายรูปกับแบมแบมอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเผอิญว่าแบบแบมแบมก็เห็นเราพอดีแล้วเขาก็บอกว่า เอฟ ซี มากเป็นอย่างในคลิปนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พูดอะไรของเขาไป
ผมดูทุกวันแล้วผม Thank you ผมแฟนคลับ จริงๆเนี่ยผมจะดูเลยว่าร้านพี่อยู่ไหนก็จะไปแวะแล้ว
เราก็แบบ oh my god ดีใจมาก แล้วแบมแบมเป็นคนที่เก่งมาก ตัวจริงน่ารักมาก แล้วก็แบบ คือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขามี เอฟ ซี เยอะ เยอะขนาดนี้ คือเขาเป็นคนที่เก่ง แล้วก็friendly แล้วก็แบบไม่ถือตัวเลย humble มากๆ เป็นคนที่น่ารักมากๆ คนหนึ่งเลยอะไม่แปลกใจที่แบบเขาประสบความสำเร็จเลย เราก็ประทับใจแล้วก็ชอบเขามาอยู่แล้วมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบคำพูดนั้นที่ออกมาจากปากเขาว่าเขาก็ชอบเราเหมือนกัน คือแบบ oh my god
มันขนลุกเลยไหม
ดีใจอะ มันมันไม่ทันได้ขนลุกอะค่ะ พี่เคยเป็นไหมแบบ moment ที่แบบว่าอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือมันไม่ทันได้คิดอะไรทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติเป็นบรรยากาศอย่างที่เห็นในคลิปเลยอะค่ะ ไม่กี่วันต่อมาสองวันติดลิซ่าก็ได้ทำการไลฟ์กำลังทำบราวนี่ค่ะกำลังทำบราวนี่แล้วก็แบบเราก็กำลังประชุมงานอยู่เนี่ยแหละ
เออ
เป็นเวลาเดียวกันที่เรากำลังนั่งประชุมงานอยู่ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บอ่าเลขาก็ได้ส่งมาว่าแม่ลิซ่าทำคลิปถึงแม่อะไรสักอย่าง แล้วส่งมาเป็นลิงก์เราก็ดูไม่ได้อีก โอเค แล้วเราก็เลยแบบไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย จริงเหรอหรือว่าแกล้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วปุ๊บเขาก็ส่งมาเป็นคลิปให้เลยค่ะ เหมือนแคปหน้าจอเลยค่ะ ก็แคปหน้าจอมาให้ปุ๊บลงมาในไลน์ <gasps> แล้วก็เป็น react นั้นที่อยู่ใน TikTok ตอนนี้ประมาณ สามสิบ ล้านวิวแล้ว react นั้น
อืม
ใช่ แล้วเราเราก็แบบดีใจมากแล้วกรี๊ดแล้วอะไรอย่างนั้นเลยอะค่ะแบบ
I don't know how to use my oven. That's the big problem. Oh, so she's on it. Thank you. <laughs> Thank you, Kateki. Thank you, Kateki. Just like that. Hmm.
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวคุณกดมาวันไหน
She's on it. Thank you.
Thank you, Kentucky.
Kiss me under the Paris twilight. Kiss me.
ออนชอบลิซ่ามากอยู่แล้วอะหนึ่งคือเขาเป็นคนที่น่ารักขยันแล้วก็มีความพยายามเป็นคนเก่ง
อืม อืม
แล้วเป็นคนที่น่ารัก humble ไม่ถือตัวเลยอยู่แบบไหนก็ได้คือน่ารักมากๆอะทุกคนต้องเป็นแบบทุกคนต้องมีลิซ่าเป็นแบบอย่างอะไม่ว่าเขาจะประสบความสำเร็จขนาดไหนอะคือเขาแบบไม่เคยที่จะแบบแบบแบบว่าทำตัวเกินขนาดนั้นอะเขาแบบเป็นคนที่น่ารักมากๆแล้วเราต้อง
อืม
support เขานะคะคนไทยทุกคนน่ารักมากชอบมากน่ารักมากเลยอะตอนนี้ยังจำได้อยู่เลยอะคือแบบมันเป็นไปได้ยังไงอะฝันไปหรือเปล่าอะ
อืม
เข้าใจไหม <laughs> น่ารักมากแล้วเขาพูดได้น่ารักอะ
อืม
Thank you กเจกี้อย่างเงี้ย
อืม
ยังจำท่าได้อยู่เลยเขาทำอย่างเงี้ย Thank you กเจกี้อย่างเงี้ยเขาทำอย่างเงี้ยน่ารักมากแล้ววันถัดมาปุ๊บ วันนี้จะทำบราวนี่ออนก็ทำเลยค่ะใส่ปีกมาปึ๊บทำบราวนี่เลยค่ะอยากเจออ่ะ
เออ อยากจะบอกอะไรกับเขา
I love you Lisa you're so cute อ่ะ แล้วก็เขาเป็นคนที่แบบออนคิดว่าเขา ทุกคนรู้สึกแบบแบบเราแหละก็คือเขาเป็นคนที่แบบสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนเลยอะทั้งเด็กอะไรอย่างเงี้ยที่แรงบันดาลใจของเขาอะมันทำให้เด็กมีความคิดที่ดีที่มีความพยายามที่จะแบบประสบความสำเร็จแบบเขาอะไรเงี้ยเขาเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆแล้วก็พยายามมากๆที่จะมาถึงจุดนี้ออนไม่ได้ทำคลิปแบบว่า
อืม อืม อืม
เออมีผ่านการคิดอะไรขนาดนั้นออนทำคลิปเป็นธรรมชาติเลยอะค่ะก็รอดูว่าธรรมชาติของออนจะออกมาเป็นแบบไหนได้อีกคือต้องบอกว่าขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณที่เอ็นดูเราแล้วก็เข้าใจเราว่าเราทำเพื่อความบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือขอบคุณทั้งแบบทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติเลยที่เอ็นดูเราแล้วก็ขอให้ติดตามเราอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะออนเนี่ยเป็นคนที่ทำคลิปแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะมากก็คืออยากตั้งใจทำคลิปที่ให้ทุกคน entertain จริงเราก็ไม่ได้ไปโฆษณาอะไรที่แบบทำให้คนดูแล้วเขารู้สึกว่าเขาแบบ ได้รับอะไรไม่ดีอะเวลาออนรับโฆษณาออนก็จะคัดเลยอะค่ะแบบสมมติว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับสิบ สิบแปดบวกเช่นแบบอ่าพวกแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยก็จะแบบไม่ได้รับหรือแม้กระทั่งร้านเหล้าหรืออะไรเงี้ยก็จะไม่ได้รับคุณหมอก็จะช่วยสกรีนด้วยด็อกเตอร์
อืม เออ เออ
เออหนูน้องก็อยากแบบทำอันนี้นะนี่เป็นการโฆษณาแบบนี้มันบาปไม่เอาไม่เอาอะไรแบบเนี้ยเราก็เน้นแบบเราไม่ได้ซีเรียสอะค่ะเน้นแบบทำให้มัน happy อะใช่ ด็อกเตอร์ปกติแล้วถ้าเรื่องความรักด็อกเตอร์จะต้องมาเป็นคนพูดแต่ว่าตอนนี้ด็อกเตอร์กำลังแบบ surgery เอ้ย ผ่าตัดอยู่ค่ะ <laughs> พี่ตากล้องยิ้มทำไมอะคะ <laughs> อ่าจริงๆอะรู้จักกันมานานแล้วใช่เป็นเหมือนพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยในในแบบ
อ่า
society เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราต่างคนต่างมีแฟนตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็แบบ รู้จักกัน แล้วเผอิญไปเจอกันที่งานแต่ง
อืม
แล้วตอนนั้นต่างคนต่างโสดซึ่งก็มีพี่คนหนึ่งที่แบบเชื่อมให้อ่าอันนี้แบบเขาก็เราก็เราก็ enjoy กับเพื่อนเราไปในงานแต่งอะไรเงี้ยแล้วก็พี่คนนั้นก็มาแบบเหมือนบอกเหมือนนั่งคุยอะไรกับด็อกเตอร์ไม่รู้ก็คือแบบอยู่ก็เรียกเราไปแล้วก็ เขาก็ถามว่าอ๋อน้องโสดจริงเหรออะไรเงี้ยเขาถามอ๋อค่ะค่ะค่ะ
อืม
แล้วก็อืมเดินไปต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่พี่สองสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เจอก็ทักปกติแบบคนในสังคมเดียวกัน
อ่า
แล้ว เขาก็ทักมา เราก็แบบไม่ได้ไม่ได้ตอบอะไรเยอะแยะมากมายก็คือแบบห่างๆบ้างอะไรบ้างเพราะเราก็แบบ ไม่แน่ใจแล้วก็อายุห่างกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็แบบปุ๊บแล้วเราเราก็แบบงงเหมือนกันว่ามันมาได้ยังไงแต่คงเป็นเรื่องของความพยายามของเขาที่แบบว่ามีความพยายามอย่างต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ ไปเผลอเปิดใจ
อืม
เผลอ
เผลอ ใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะตกลงว่าโอเคเป็นแฟน
<laughs> เลยค่ะกุมขมับแล้วค่ะ อืมจำไม่ได้อ่ะ
หลัก เดือน
โอ้หลายเดือนอยู่อะค่ะ
อ่าหลายเดือนแสดงว่าเราต้องเห็นความพยายามเขาแหละ
ใช่ค่ะ คือเราอะเป็นคนที่ชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่ หมายถึงว่าไม่ว่าจะอายุหรือว่าความคิดก็ได้อะเออแล้วก็มีวุฒิภาวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเขาก็เป็นคนที่มีการวางแผนชีวิตมาดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ให้คำปรึกษาได้ แล้วก็เป็นคนอารมณ์นิ่งจริงๆใจเย็นอืมแล้วก็สามารถสอนเราได้
อืม
เขาก็ค่อยๆซึมอะไรแบบนั้นมาให้เราเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เขาเป็นคนหนึ่งที่นึกถึงคนอื่นตลอดเวลาใช่มากกว่าตัวเองเป็นคนที่เสียสละได้แล้วก็ดูแลครอบครัวตัวเองดีมากๆเหมือนที่เราก็ดูแลครอบครัวเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกเราประทับใจตรงนั้นเขาเสียสละอะไรหลายๆอย่างให้แบบเราเราเห็นสัมผัสได้เขาเสียสละอะไรให้อย่างได้กับพี่น้องครอบครัวคุณแม่ดูแลคุณแม่อย่างดีมากๆอย่างใกล้ชิดคือเราก็แบบไม่แปลกใจเพราะว่าเขาเป็นคนกตัญญูมากๆเลย
อืม อืม
ทำให้เขาแบบประสบความสำเร็จหลายๆอย่างคือเขาเป็นคนดีอะ นั่นแหละคำเดียวจบ ด็อกเตอร์
อายุห่างกันนานไหมคะไอ้ยห่างกันกี่ปีห่างกันกี่ปี
โอ้ ไม่บอกแล้วกันค่ะเยอะอยู่
อ่าเยอะอยู่แต่มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการความรักของเรา
ใช่ ไม่ค่ะไม่ตอนแรกเราก็กลัวเรื่องนี้เลยอะค่ะแบบปรึกษาเพื่อนอะไรเงี้ยกลัวเรื่องนี้เพราะว่าแบบมันจะดูยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่แต่ไปไปมาๆมันก็ไม่ได้รู้สึกเพราะเขาก็แบบไม่ได้ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นนะคะไม่เป็นอุปสรรคอะไรใดๆเลยแบบ happy มากเข้ากับเพื่อนเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
ใช่ใช่
เรียกว่าตรงสเปคไหมคะ
ออนไม่มีสเปกอะ อืมราวๆเกือบเกือบสองปีค่ะใช่
วินาทีที่เขาขอมีแอบรู้ก่อนไหมว่าต้องมีอะไรแน่เลย
คือเขาอะเป็นคนวางแผน แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบบอกเราว่า step ถัดไปน่ะพี่คิดว่ามันต้องอะไรอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วเราก็ต้องแบบมีอนาคตด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออทริปนี้มันเป็นทริปที่แบบอืมตั้งใจมากแล้วก็มีแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออไปแล้วก็เราว่าทริปนี้แหละแต่ว่าอะไรยังไงเราไม่แน่ใจเรื่อง process แล้วก็ตอนไหนไม่รู้แล้วแต่ว่าเราก็คือทริปนั้นก็คือหน้าสดทั้งทริปเลย
ตอนไหนไม่รู้
ใช่เพราะเวลาเราไปเที่ยวอ่ะ อยู่อยู่ไทยเราทำคอนเทนต์อ่ะเราแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าอยู่ที่นู่นคือเวลาไปเที่ยวเราก็คือหน้าสดเลยเราชอบเพราะว่า สวย
เออสวยอยู่แล้ว
<laughs> ล้อเล่น <laughs> เพราะว่าชอบไปเที่ยวแล้วหน้าสดไง
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือแต่งหน้าเองไม่ค่อยเป็น
อ่าวินาทีที่เขาคุกเข่าเขาพูดอะไรกับเราคะ
อุ้ยเขาเสียงสั่นเหมือนร้องไห้เลยอ่ะเขาก็แบบ น้องน้องน้องรู้ใช่ไหมว่าพี่จะมาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบเสียงสั่นอะสมมติเรา cover เขาใช่ไหมคะ เฮ้ยตรงนี้เลยใช่ไหมแบบเหมือนแบบอืมเขินอะแล้วก็พอเขาลงหลักปักฐานเนี่ยปึ๊กแล้วเขาก็บอกว่า น้องรู้ใช่ไหมพี่จะมาทำอะไรแล้วก็หัวเราะแต่จริงๆร้องไห้แล้วเขาก็กลืนน้ำลายแล้วเขาก็พูดต่อ พูดว่าอะไรลืมแล้ว
แต่ณตอนนั้นเราเราได้ยินใช่ไหมไม่ใช่หูวิงไม่รู้เรื่องนะ
ได้ยินได้ยินค่ะแต่แต่พี่เคยเป็นไหมมันเหมือนแบบ มันเหมือนแบบ เราจินตนาการว่าเราอยู่ในโลกการ์ตูนดิสนีย์ไปเลยอะเหมือนแบบอืมฉันเป็นเจ้าหญิงตัวจริงอะ
เออ
อะไรอย่างนั้น
อืม แล้วก็ say yes เลย
yes
อืมแต่มันก็มีรูปออกมาแล้วคนก็คิดว่าเราท้อง
<laughs> เออไปถ่ายพรีเวดดิ้ง
อืม
จริงๆอ่ะออนไม่ได้ขนาดนั้นนะคะคือ ก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็ไม่ได้แบบไม่ได้มีพุงเยอะแต่ว่าคือไม่ต้องตอบก่อนว่าไม่ได้ท้องนะเออแต่ว่าคือรูปนั้นอ่ะเป็นรูปที่แบบเหมือนชุดนั้นอ่ะมันจะไปต้องแอนเพราะถ้าเราไม่แอนอ่ะมันจะมีด้านข้างที่มันแบบอาจจะมีช่องว่างให้มันเห็นได้เราก็เลยต้องแอนแอนปุ๊บแอนไปเลยแอนยาวเลยทีนี้เวลาถ่ายรูปถ่ายมุมสูงก็แอนอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นอย่างนั้นใช่
อืม เสีย self ไหมคะคอมเมนต์เยอะมากเสือ
ตลก
ยินดีซะด้วย
อย่าตลกค่ะตลกตลกคนไทยตลกมากน่ารักอ่ะ
แผนที่จะวิวาห์กันเมื่อไหร่คะ
อ่าสิบห้ากุมภาค่ะ
อ
ใชื
ม่แล้วมีการวางแผนครอบครัวไว้ไหมว่าเราจะมีทายาทกันเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
พี่ส่งก็มีวางแผนไว้อยู่ค่ะใช่ว่าแบบเหมือนเขาก็อยากมีเราก็อยากมีเหมือนกันใช่
อืมอยากมีสักกี่คนดีผู้หญิงผู้ชาย
เออก็ดูเท่าที่ไหวค่ะรอลุ้น
แฝดเลยไหม
<laughs> ไม่รู้ต้องไปถามด็อกเตอร์
เออต้องถามด็อกเตอร์อีกทีว่าต้องการแบ่บไหนเนาะ
ใช ใช่ค่ะ
ถ้าผู้ชายคนนี้เขาดูอยู่อยากจะบอกอะไรเขาคะ
บอกด็อกเตอร์เหรอ
ใช่บอกด็อกเตอร์อยากจะบอกอะไรด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์บอกทุกวันอยู่แล้ว
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากช่องทางการติดตามของน้องออนให้แฟนๆเลยค่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะ ออนสมฤทัยนะคะ A O N เว้นวรรค S O M R U T A I ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลย แล้วก็ฝากดูฝากแชร์ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็จะทำอะไรที่แบบ entertain ให้คลายเครียดยามแบบทำงานเสร็จทุกหกโมงก็จะมาดูคลิปน้องออนอะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ หวังว่าจะ เราเป็นคนที่แบบเราชอบความ happy เนาะอยู่บ้านแล้วก็หาอะไรทำกับคนรอบข้างไปเรื่อยหวังว่าการ happy ของเราอ่ะจะถ่ายทอดทำให้หลายๆคนอ่ะ happy ไปตามเรานะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
Thank you เจกี้
บอกเลยว่าตลอดการสัมภาษณ์น้องออน แอดนี่หยุดยิ้มไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะความสดใส น่ารัก มองโลกในแง่บวกของเธอ ทำให้ทุกครั้งที่เธอยิ้ม ก็มีแต่ความสดใส แอดหวังว่าคุยกับจันเทปนี้ จะทำให้ทุกคนได้รู้จักสาวสวยคนนี้มากขึ้นนะคะสำหรับคุยกับจันในวันจันทร์หน้า จะพาไปพูดคุยกับใคร มุมไหน เห็นมุมมองความคิด การตัดสินใจแก้ปัญหาอุปสรรคในชีวิตได้อย่างไร ต้องติดตามชมกันนะคะเพราะแอดเชื่อว่าอุปสรรคก็เหมือนบททดสอบที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ยิ่งเราผ่านมันไปได้เท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้นเท่านั้น คุยกับจันเทปหน้าจะสนุกขนาดไหนติดตามชมกันนะคะ